เรื่องราวของการคุ้มครองชีวิตกันบ้างนะคะ รวมไปถึงแผนในการบริหารการเงินของท่านค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางด้านของ MTL เปิดตัว mOnePlus จ่ายครั้งเดียวเลือก Elite Health Plus และก็ D Health Plus ได้ค่ะ คุณสาระล้ำซามประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนหรือ MTL เปิดเผยว่าบริษัทมุ่งมั่นตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าทุก Journal ทุก Journey ทุกไลฟ์สไตล์แบบ End to End โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของลูกค้าเป็นหลัก จึงได้ปรับปรุง mOnePlus ประกัน Unit Link จ่ายเบี้ยครั้งเดียวให้สามารถเพิ่มความคุ้มครอง ด้วยสัญญาเพิ่มเติม Elite Health Plus D Health Plus และสัญญาเพิ่มเติมแบบ UDR อื่น ๆ ได้ ทั้งยังมอบส่วนลดพิเศษ 5% สำหรับค่าประกันภัยสัญญาเพิ่มเติม Elite Health Plus เมื่อซื้อแนบกับ mOnePlus และมีเบี้ยประกันรวมชำระครั้งแรกตั้งแต่ 3 ล้านบาทขึ้นไป นับรวมเบี้ยประกันภัยหลักและเบี้ยประกันภัยส่วนที่เป็นเงินออมเพิ่มเติม ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2565 นี้ค่ะ โดย mOnePlus เป็น Unit Link ที่มีจุดเด่นคือรวมเอาประกันชีวิตและการลงทุนในกองทุนรวมเข้าไว้ด้วยกัน จ่ายเบี้ยประกันเพียงครั้งเดียว แต่ใช้วางแผนการเงินได้หลากหลาย เหมาะกับผู้ที่กำลังมองหาเครื่องมือทางการเงินเพื่อเก็บออมระยะยาว สามารถปรับเปลี่ยนแผนได้ตามจังหวะชีวิต ทั้งยังสามารถมอบเป็นของขวัญคุ้มครองชีวิตสุขภาพและโรคร้ายแรงให้กับลูกหลาน หรือใช้วางแผนเกษียณให้กับตนเอง พร้อมโอกาสรับผลตอบแทนที่มากกว่า เนื่องจากไม่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการสำหรับเบี้ยประกันภัยหลักทำให้สามารถนำเงินลงทุนไปในกองทุนรวมได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะ
ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจนะครับ หลายท่านน่าจะเคยลงทุนในส่วนของประกันควบการลงทุนกันบ้างแล้วลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ล่าสุดเป็นตัวโปรโมชั่นใหม่ด้วย mOnePlus นะครับของเมืองไทยประกันชีวิต
ค่ะ